VOLK_Caravelle_T6 นั่งนุ่มนวลลดอาการสะเทือน ติดตั้งโช๊คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับหน้าหลัง โช๊คอัพหน้า OZY Monotube กระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ระบบวาล์ว Auto จะทำงานทันทีเมื่อสปริงดีดตัวจะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง โช๊คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ทำให้สมรรถนะหนึบนิ่ง นั่งนุ่มนวลสบาย ในรถ VOLK_Caravelle_T five ท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือน สมรรถนะหนึบนิ่ง ขอแนะนำโช๊คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่ง นั่งสบาย ขับขี่อย่างมั่นใจ ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง VOLK_Caravelle ทุกรุ่น ทุกโฉม ที ไฟว์ T6 นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โดยโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ด้านหลัง VOLK_Caravelle_T five ติดตั้งโช้คอัพ OZY Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ท่านสามารถเลือกปรับแต่งได้แต่ตามใจชอบ ชอบนุ่มหนึบแบบไหน สามารถปรับแต่งได้ นี่คือโช้คอัพ OZY Monotube Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ในรถ VOLK_Caravelle_T five ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับหน้าหลัง ในรถ VOLK_Caravelle สินค้ารับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ข้อดีของโช้คแบบ Subtank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถบรรจุแก๊สกับน้ำมันได้เยอะ ช่วยให้ควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ทำให้ช่วงล่างรถ VOLK_Caravelle นั่งนุ่มนวล ลดอาการสะเทือนอาการโคลง VOLK_Caravelle ทุกรุ่นทุกโฉมอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายโดยโช้คอัพ OZY สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด